ไม่รู้จะยึดวิชาไหนของมันดีนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้ายึดมาแล้วเนี่ยจะครองความได้เปรียบหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ว่าจะยึดวิชาไหนเนี่ยสุคุนะก็ยังคงดูมีแต้มต่อมีความได้เปรียบอยู่ดีนะครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีแฟนช่องแล้วก็แฟนคลับของ Jujutsukaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันด้วยนะครับก็คลิปประจำวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่ตัวของฮิกุรุมะกำลังกังวลนะครับว่าถ้าเขาเกิดใช้การกางอาณาเขตของเขานะครับแล้วก็ได้มีการพิพากษาอะไรกันแล้ว แล้วถ้ามีการยึดทรัพย์ขึ้นมาหรือว่ายึดพลังงานคำสาปหรือว่าวิชาคุณไสยเนี่ยวิชาไหนของสุคุนะเนี่ยจะถูกยึดนะครับผมซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มตรงนั้นเนี่ยก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามหนึ่งแชร์ด้วยนะครับขอสัก สองร้อย สามร้อยไลค์เด้อพี่น้องซึ่งก็ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้กันนะครับแล้วก็ใครสนใจเรื่องเสื้อก็ติดต่อมาได้นะครับผมที่เพจของเราได้เลยนะครับผมถ้ากดลิงก์ตรงใต้คำอธิบายแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ยก็สามารถเขียนบอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทิ้งลิงก์ให้นะครับผมตรงนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณมากครับงั้นเรามาลุยกันเลยดีกว่าซึ่งฮิกุรุมะเนี่ยคือมีการวางแผนกับกลุ่มผู้ใช้คุณไสยใช่ไหมก็พวกยูจิพวกอะไรอย่างเงี้ยว่าเออถ้าเขาออกไปปุ๊บได้มีการยึดทรัพย์หรือว่าเข้าไปในอาณาเขตของฮิกุรุมะแล้วนะครับผมเขาเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับว่าการยึดทรัพย์ของทางด้านจัสแมนหรือว่าผู้พิพากษาเนี่ยจะไปยึดวิชาไหนนะครับผมซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าสุคุนะณปัจจุบันอย่างที่เรารู้กันดีว่าเขาได้กลับมาใช้ร่างเดิมแล้วเนาะเราก็ไม่รู้ว่าตัวของสุคุนะเนี่ยยังคงมีความสามารถในการใช้วิชาสิบเงาอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ร่างเมกุมิแล้วตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอการเปิดเผยนะครับแต่ถ้าถามโดยส่วนตัวของผมถ้าจะยึดวิชาของสุคุนะนะครับผมมองว่ายึดวิชาเฉือนดีกว่านะครับแล้วก็ทางด้านวิชาสิบเงาเนี่ยจริงอยู่ว่าถึงแม้ว่าจะยึดวิชาเฉือนหรือว่าฮาจิหรือว่าใครไปใช่ไหมแต่แน่นอนว่าสิบเงาเองเนี่ยสุคุนะก็ใช้ได้แบบไม่มีที่ตินะครับผมเรียกได้ว่าประสิทธิภาพนี่สูงกว่าเมกุมิอย่างแน่นอนนะครับผมอย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อต้นคลิปเลยนะครับผมว่าไม่ว่าจะยึดวิชาไหนของมันเนี่ยเราก็ดูเป็นแบบว่าเสียเปรียบหรือว่ามีแต้มที่น้อยกว่าตัวของสุคุนะอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมมองว่าถ้ายึดวิชาหลักๆของสุคุนะเองเนี่ยมันน่าจะมีผลประโยชน์ที่ดีสำหรับทางฝั่งของพวกพระเอกมากกว่านะครับคือเพราะตรงนี้ผมมีความเชื่อในส่วนตัวนะครับว่าหลังจากที่สุคุนะไม่ได้ใช้ร่างของเมกุมิแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะใช้วิชาสิบเงาได้นะครับผมซึ่งตรงนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงนะครับคิดว่าตัวของสุคุนะเนี่ยยังคงใช้ได้อยู่ไหมนะครับผมแต่จากที่เราเห็นในการต่อสู้กับตัวของคาชิโมะนะครับเราจะเห็นว่าสุคุนะเนี่ยเน้นที่จะใช้วิชาคุณไสยดั้งเดิมของเขาอยู่นะครับผมก็คือการใช้ไคหรือว่าฮาจินั่นเองนะครับผมแล้วก็ใช้เครื่องมือคำสาปของเขาอะไรก็ว่ากันไปนะครับซึ่งเราจะแทบไม่เห็นวิชาสิบเงาของเมกุมิแล้วนะครับผมตรงนี้เนี่ยก็เลยมีความเชื่อว่ามันน่าจะใช้ไม่ได้แล้วก็เลยมองว่าถ้าตัวของฮิกุรุมะสามารถตั้งข้อหาให้กับตัวของสุคุนะได้แล้วก็เกิดเหตุการณ์ถึงขั้นที่ว่าต้องยึดวิชาคุณไสยเนี่ยคือวิชาเฉือนหรือว่าพวกไคฮาจิเนี่ยน่าจะโดนก่อนเลยนะครับผมวิชาสิบเงาเนี่ยน่าจะยังไม่ใช่นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับบางคนอาจจะคิดว่า ยึดวิชาสิบเงาดีกว่าไหมนะครับเพราะว่าวิชานั้นเนี่ยหลากหลายมากกว่านะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยากกว่านะครับถ้าจะต้องต่อสู้กับวิชาสิบเงาใช่ไหมซึ่งบางคนอาจจะคิดแบบนี้ส่วนบางคนเนี่ยอาจจะคิดไปในทิศทางเดียวกันกับผมนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องว่ายึดวิชาคุณไสยดั้งเดิมของเขาดีกว่านะครับป้องกันไอวิชาใหม่ของเขาด้วยที่สามารถฟันผ่าโลกได้นะครับผมไอวิชานั้นเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะยึดไอตรงนั้นซะดีกว่านะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็นานาจิตตังเนาะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนนะครับผมบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยยึดแม่งทั้งสองอันไปเลยนะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมมองจากในทิศทางที่เขา spoil ออกมาแล้วนะครับผมค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงอยู่พอสมควรเลยนะที่ตัวของสุคุนะเนี่ยจะถูกโทษนะครับผมโดยการยึดทรัพย์หรือว่ายึดวิชาคุณไสยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะออกไปในทิศทางนี้เลยสำหรับโดยส่วนตัวที่ผมได้อ่าน spoil มานะครับแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลังจากที่ได้ฟัง spoil หรือว่าอ่าน spoil มาแล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงนะครับคิดว่าสุคุนะจะรอดจากการพิพากษาในครั้งนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะครับผมที่สุคุนะจะรอดเนาะแล้วถ้าโดนยึดจริงๆนะครับและเกิดในกรณีที่ว่าสุคุนะเนี่ยไม่สามารถใช้วิชาสิบเงาได้แล้วนะครับผมเท่ากับสุคุนะเนี่ยจะเหลือตัวเปล่าใช่ไหมซึ่งแน่นอนว่าทิศทางที่ดีของเราเนี่ยก็มาถึงแล้วนะครับนั่นก็คือทางด้านยูจินั่นเองนะครับเพราะว่ายูจิเนี่ยสามารถต่อสู้สุคุนะได้นะครับผมเราเห็นมาที่ยูจิต่อยไปหมัดหนึ่งนะครับผมสุคุนะนี่ตัวสั่นเลยนะครับผมเรียกได้ว่าความรุนแรงเนี่ยน่าจะเพิ่มกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นในการต่อสู้โดยการใช้พละกำลังเนี่ยทางด้านตัวของยูจิเนี่ยน่าจะเหนือกว่าสุคุนะนิดหน่อยนะครับผมแต่เราก็ยังไม่ได้มองความความเป็นจริงที่ว่าตัวของสุคุนะเองเนี่ยเขามีความได้เปรียบทางด้านร่างกายที่ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าคนปกติทั่วไปนะครับอย่างที่เราเห็นแหละว่าสุคุนะสามารถใช้มือสองข้างเขานะครับรับการโจมตีของศัตรูได้นะครับโดยที่มืออีกสองข้างก็ยังคงอยู่นะครับผมซึ่งแน่นอนว่าเขาใช้จังหวะนั้นเนี่ยต่อยกลับไปได้เช่นเดียวกันนะครับซึ่งความได้เปรียบในส่วนตรงนี้ของสุคุนะเนี่ยเราก็ไม่ได้มองข้ามไปนะครับผมถึงแม้ว่าจะโดนยึดพลังงานคำสาปไปแล้วก็ใช้วิชาสิบเงาไม่ได้นะครับความได้เปรียบตรงนี้เนี่ยก็อาจจะพอต่อกรกับยูจิไปได้นะครับผมคือตรงนี้ยูจิก็ต้องเอาแรงเข้าว่าเนาะเพื่อที่จะทำให้มือที่สุคุนะบล็อกการโจมตีเนี่ยไม่มีเรี่ยวแรงนะครับผมเคยดูมวยนะครับผมอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเขาเคยโดนต่อยย้ำๆๆๆจนกาดแบบว่าตกนะครับเพราะว่าไม่มีแรงที่จะบล็อกใช่ไหมซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูกันว่ายูจิจะใช้แผนนี้หรือเปล่านะครับแต่อย่าลืมว่าถ้าสุคุนะไม่มีพลังงานคำสาปหรือว่าวิชาคุณไสยนะครับผมทางด้านฝั่งยูจิเนี่ยจะกลายเป็นสองรุมหนึ่งโดยที่ฮิกุรุมะเนี่ยคือจะมีอิสระในการต่อสู้มากนะครับซึ่งตรงนี้มองยังไงทางฝั่งของยูจิเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้เปรียบนะครับทางฝั่งสุคุนะอยู่พอสมควรนะถ้าไม่ได้เป็นในกรณีที่ยูจิต้องเจอกับสุคุนะ หนึ่งหนึ่ง นะครับถ้ายูจิต้องเจอสุคุนะ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยสุคุนะจะได้เปรียบกว่าหน่อยนะครับในเรื่องของ ความอิสระในการต่อสู้นะครับแต่ในเรื่องพละกำลังเนี่ยยูจิได้เปรียบกว่าแต่ถ้าเป็นในกรณีที่ฝั่งยูจิลุมสุคุนะโดยมีฮิกุรุมะเข้าไปลุมด้วยเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าอาจจะเหลื่อมตัวของสุคุนะไปนิดนึงนะครับถึงแม้ว่าสุคุนะจะมีอวัยวะในร่างกายพอที่จะรับมือถึงสองคนนะครับแต่ยังไงเนี่ยทางฝั่งของฮิกุรุมะเนี่ยเขายังคงสามารถใช้วิชาคุณไสยหรือว่าใช้พลังงานคำสาปของเขาได้นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับผมแต่เพื่อนๆไม่ต้องไปซีเรียสนะครับรวมถึงพี่ๆน้องๆด้วยนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับแบบว่าจริงจังอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นการพูดคุยการวิเคราะห์พูดคุยเล่นกันเฉยๆนะครับผมคือยังไงเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็ต้องรอดูตัวเต็มใช่ไหมคือเหมือนการซื้อหวยอ่ะเราก็คาดเดาไปนะครับว่าเราจะซื้อเลขอะไรนู่นนี่นั่นสุดท้ายแล้วพอเลขออกมาเนี่ยมันไม่ถูกมันก็ต้องตามเลขที่มันถูกอยู่ดีใช่ไหมคือต้องตามที่มันออกมาอยู่ดีตรงเนี้ยคือจะสื่อว่าอย่าไปคิดอะไรมากนะครับเรามาพูดคุยเล่นกันสนุกสนุกนะครับในเรื่องของสิ่งที่มันกำลังจะเกิดในภายภาคหน้านะครับผมว่ามันจะออกมาเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่านะครับผมหรือว่ามันจะฉีกออกไปจากในมุมของที่เราคิดเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยที่มาคอมเมนต์บางคนผมก็เห็นว่าซีเรียสมากจนเกินไปนะครับทั้งที่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรในชีวิตประจำวันเลยด้วยซ้ำแค่แบบว่ามาพูดคุยเล่นกันเกี่ยวกับในมุมที่พออ่าน spoil มาแล้วหรืออ่านตัวเต็มมาแล้วเนี่ยมันจะออกไปในทิศทางไหนได้บ้างนะครับอ่ะอย่างในกรณีที่เห็นแบบว่าได้ชัดเจนเลยคือในกรณีโกโจตายนะครับผมซึ่งบางคนเนี่ยก็ยังคงยึดถือคำมั่นหรือว่ายึดถือความคิดตัวเองอยู่นะครับผมถึงแม้ว่ามันหลายตอนมากเข้านะครับโกโจก็ยังไม่ตายใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยก็ยังเห็นมาเม้นนะครับว่าเฮ้ยผมเชื่อมั่นเลยว่ายังไงโกโจเนี่ยก็ต้องตายนะครับผมสักวันหนึ่งไงก็ต้องตายอย่างแน่นอนซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดเจนหรอกว่ามันตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังนะครับผมแต่คือมันก็เหลื่อมๆที่จะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้คือมันน่าจะบ่งบอกแล้วแหละว่ายังไงโกโจก็แพ้สุคุนะไปแล้วนะครับอะไรประมาณนี้อันนี้คือในกรณีตัวอย่างนะครับก็จะบอกว่าไม่ต้องซีเรียสอะไรกันมากนะครับผมในการพูดคุยเล่นกันนะครับแต่ก็เข้าใจสำหรับคนที่ซีเรียสนะครับเพราะว่าอาจจะกลัวนะครับผมบางคนที่เข้าใจผิดหรือเข้าใจไปแล้วในข้อมูลแบบนี้นะครับซึ่งตรงนี้คือผมเข้าใจในทุกๆฝ่ายเลยนะครับผมแต่ก็อยากจะบอกว่าเราก็สามารถอธิบายนะครับให้กับพี่ๆเพื่อนน้องๆนะครับผมได้ฟังได้ว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเข้าใจอะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็จะมีคนที่แบบว่าไม่ยอมรับคำอธิบายอะไรประมาณนั้นอยู่นะครับผมซึ่งตรงเนี้ยเข้าใจจริงๆนะครับผมก็เลยจะบอกว่าไม่ต้องซีเรียสกันนะในมุมมองของแต่ละคนเนี่ยคือมีความคิดที่ดีเหมือนเหมือนกันนะครับผมก็อธิบายกันมายืดยาวเลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ก็อยากจะอธิบายมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ก็ไม่ได้มีโอกาสสักทีซึ่งตอนนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยขออธิบายหน่อยก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยมันจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์กันมารัวๆแล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมก็ขอให้ถึง สองร้อย สามร้อย ไลค์เดอร์พี่น้องก็สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดอะไรไปนะครับผมต้องขออภัยด้วยไม่ได้มีเจตนาจะสั่งสอนใครนะครับหรือว่าไม่ได้มีเจตนาที่แบบว่าอวดดีใส่ใครนะครับซึ่งตรงนี้ขออภัยด้วยจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้ไปเว้ย